รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยมันทุกเรื่องครับ
คุยมันทุกเรื่อง
รายการวาไรตี้แนะนำอาหารพาชิม พาชมพาทัวร์และอัปเดตเรื่องราวสุขภาพต่างๆนะครับรับประกันความมันจากผม
จ้ะ
Jan Anakin ครับ
และดิฉันพี่ป้อมทีมิกค่ะ
ครับสืบเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ผมถามแม่ไปว่าตอนนั้นผมอยากมีแบรนด์ของตัวเองอะครับแม่ซึ่งทุกวันเนี้ย
อืม
คนเรา อยากจะมีแบรนด์ของตัวเอง
อืมอืมอืม
อยากจะลาออกจากงานประจำ
อืมช้าก่อน
เก็บเงินมานานแล้วรอจังหวะออกมาเนี่ยจะทำอะไรดีแต่พอออกมาปุ๊บเนี่ย
อืม
คือนึกไม่ออกเลยครับแม่ว่าจะทำยังไงดี
อ๋อว่าจะ ขั้นแรกเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราชอบอะไรแล้วอันนี้คือทริคที่แม่อยากแนะนำก็คือ
อืม
ช่วยชอบในสิ่งที่มันสามารถทำเงินแล้วก็เลี้ยงชีวิตเราในวันข้างหน้าได้สมมุติน้องแจนชอบเล่นเกม
ครับ
น้องแจนก็ควรจะเขียนโปรแกรมเกมหรือเปล่าคะลูกต่อยอดจากความชอบ
ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ชอบให้มันเป็นธุรกิจ
อันดับแรกก่อนอันดับแรกอ๋อ
ใช่ เพราะว่าคนเราถ้าทำอะไรก็ตามถ้าทำในสิ่งที่ชอบเนี่ย
ครับ
ชีวิตมันจะรุ่งเรืองมันจะ
ต่อให้เจอปัญหาหรือทางตันแต่เขาได้ทำในสิ่งที่ชอบเขาก็จะหาทางออกจนเจอใช่ไหมครับ
ใช่เพราะมันจะมีความสุขในการทำต่อให้มีปัญหาก็จะพยายามหาทางแก้นี่คือ
ครับ
สำคัญมากต้องเลือกสิ่งที่ชอบสำหรับตัวเราและมันสามารถ
อื ม
ต่อยอดไปเป็นอาชีพได้
ครับ
ส่วนอีกข้อหนึ่งที่แจนถามว่าอันนี้เอาขอสาระซีเรียสเลยนะ
ครับ
เอาจากประสบการณ์ตรงซึ่งสมัยก่อนที่แม่ทำธุรกิจมาเนี้ยเราก็ไม่มีแบบว่าใครมาคอยช่วยเหลือใครมาคอยดูแลเราเนื่องจาก
พูดง่ายๆว่าไม่มีเงินทุนเลย
ไม่มีทุกเรื่องค่ะไม่ใช่ไม่มีเงินทุนนะคะเราไม่มีทุกเรื่องแต่เรามีสมอง
อ่า ครับ ครับ
เรามีแค่สมองสองมือมันสามารถสร้างเป็นเงินได้ก็คือข้อแรกเลยเขียนแผนธุรกิจให้เป็นแผนธุรกิจของตัวเองคนเราทั่วโลกเรียนตำราเล่มเดียวกันถ้ามันใช้ได้จริงมันคงเรียนได้มันคงรวยกันหมดแล้ว
อื ม อืม ไอ้คำว่าเขียนแผนธุรกิจอะบางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจแม่ช่วยชี้แนะนิดนึงได้ไหมฮะ
ก็ อ๋อได้ก็คือเราจะขายอะไรเราจะขายอย่างไรและเราจะขายให้ใคร
อืม
เสร็จแล้วนี่คือแผนธุรกิจที่เขาเรียกแผนธุรกิจแต่นี่มันเรียกหรูหราไปสำหรับเราถ้าสำหรับเรานี่เขาจะเรียกว่า แผนแห่งการหาเงินสร้างอนาคต แผนแห่งการ
อืม
ทำแบรนด์ให้ปังหนึ่งแจนต้องหาสิ่งที่ชอบนะสองเขียนแบรนด์เขียนแผนธุรกิจเพื่อสร้างแบรนด์ของเราอันนี้ให้เป็นของตัวเอง
หนึ่ง ครับ
โดยที่เอามาประยุกต์จากความรู้หลากหลายจากในหนังสือในตำราในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย
อืม เอามาประยุกต์เนาะ
เอามาประยุกต์ต่อมาก็คือสร้างสินค้าให้สุดยอด
ครับ
ลงไปดูในตลาดเลย เราไม่รู้หรอกอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดเราไม่ทราบ แต่เราไปดูในตลาดว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งสมมุติแจนทำน้ำส้ม
ครับ
สมมุติ
ครับ
ใครเป็นเบอร์หนึ่งในน้ำส้ม แล้วเขาดียังไง เราสามารถทำให้ดีกว่าเขาได้ไหมทำให้แตกต่างกว่าเขาได้ไหมไปเลือกมาเบอร์เดียวที่เขาเป็นเบอร์หนึ่งเพราะการที่เราเลือกเบอร์ที่แรงที่สุด
อืม อืม
มันจะทำให้เรามีแบบโฟกัสแน่ชัด
อื
คือไม่ต้องไปดูเปะปะไป
ม
20-30 รายอะไรเงี้ยดูรายเดียวที่เขาเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็ทำให้ดีกว่าเขา
ครับ อืม
ข้อต่อมาก็คือช่องทางการจัดจำหน่ายทำยังไงก็ได้ให้เราส่งเร็วถึงลูกค้าเร็วสะดวกสบายไม่ต้องผ่านไป 3 วัน 8 วันน้ำส้มแจนต้องไป freeze ต้องไปแช่ต้องไปเน่ามันจะเกิดแบบทั้งเสียหายของเหล่านั้น แล้วก็การเก็บเนี่ยมันก็ใช้เงินเยอะใช้การดูแลเยอะอะค่ะ
อืม
นี่คือเรื่องหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือช่องทางออนไลน์ใช้ให้เกิดประโยชน์
อ๋อทุกวันนี้มีหลากหลายช่องทางเลยนะครับในการส่งเสริมการขายหรือส่งเสริมการตลาดของเราไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊ก
ใช่ อ่า ใช่ อันนี้ อ่า
Instagram
เอ้าอันนี้รู้ดีรู้จริงโอ้ยอันนี้ท่าทางจะมีชัยไปครึ่งแล้วนะคะท่าทางคือของเรานี้คือหนึ่งไม่ต้องใช้เม็ดเงินในการทำโฆษณา
ครับอืม
เยอะ แล้วมันก็ต้องใช้ความถนัดใช้ความสามารถพิเศษในการใช้ช่องทางเหล่านี้ปกติแชทหาสาวติดตามดาราก็ลองใช้ช่องทางเหล่านี้เพื่อให้เกิดประโยชน์
ครับ อืม อืม อืมใช้เวลาให้มันประโยชน์ดีกว่า
ให้ใช้ช่องทางเหล่านี้เป็นประโยชน์แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือตัด
ครับ
คนกลาง เอากำไรตรงคนกลางมาเป็นของกำนันให้ลูกค้าตัดคนกลางให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อเอากำไรตรงนั้นไปหาของสมนาบุญคุณหรือมาทำสินค้าให้สุดยอดกว่าให้พิเศษกว่าด้วยเม็ดเงินตรงนั้น
อืม แล้วของกำนัลนะครับแม่พอดีว่าเห็นจากท้องตลาดทั่วไปนะครับว่าของกำนัลเนี่ยมันจะมีแบบทั่วๆไปอะเราสามารถสร้างอะไรให้มันโดดเด่นขึ้นมาจากคู่แข่งได้ไหมครับ
อือฮึ อันนั้น ได้ค่ะอันนั้นเราก็ดูซิว่าเราอย่าแจกอะไรลูกค้าโดยที่เอาไปก็ไปทิ้งไปรก
อืม ครับ
เช่นไอที่มีอยู่แหละเช่นล่มเช่นสมุดปากกาดินสอซึ่งมันหาซื้อได้ทั่วไป
อืม อืม
เราอาจจะหาอะไรแถมเช่นแจนสมมุติน้ำส้ม
ครับ
แจนก็อาจจะเป็นกระติกน้ำส้มที่ใส่น้ำส้มแล้วสามารถเย็นได้3วัน3คืนก็คือหาอะไรก็ได้ที่
อืม ให้มัน
มันทรงคุณค่าสำหรับลูกค้าที่เขาได้รับไป
แล้วก็สอดคล้องกับสินค้าของเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็สอดคล้องสินค้าของเราแล้วทีนี้ให้ลูกค้ามาบอกต่อเราในโซเชียลของเรามันก็จะเกิดการกระจายเพราะว่าการที่ลูกค้าบอกต่อ
อืม อ๋อ ปากต่อปากใช่ไหมครับ
ปากต่อปากนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆศักดิ์สิทธิ์กว่าสื่อใดๆเพราะฉะนั้นใช้ช่องทางออนไลน์ให้เกิดการบอกต่อกับลูกค้า
อืม
อันนี้คือทริคที่เราใช้มาตลอด
แล้วธุรกิจของคุณแม่นี่ปากต่อปากนี่มีเคสยกตัวอย่างบ้างไหมครับที่แบบโดนใจเราเลยโดนใจผู้ประกอบการอย่างคุณแม่
ก็คือเวลาใครเขาได้ใช้ได้กินได้ลองแล้วเขาสัมผัสกับเราเขาชอบเรา
ครับ
เขาถึงขั้นแบบว่า เวลาไปประชุมที่เขาเรียกอะไรนะอบตอะไรเงี้ยหรือผู้ใหญ่กำนันเขาจะแบบ
อืมๆๆ ตามท้องถิ่นใช่ไหมครับ
ใช่เขาจะประกาศให้เราเลยก็คือเป็นอะไรที่
เสียงตามสายตามท้องถิ่นใช่ไหม
ตามสายด้วยแบบบางทีเขาเจ็บป่วยเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะเล่ากันในหมู่บ้านอะไรเงี้ยคือแปลว่าลูกค้ารักเรา
อืม ครับ อืม
ลูกค้ารักผลิตภัณฑ์เราแล้วลูกค้าอยากมอบสิ่งดีๆส่งต่อไปเงี้ยนี่คืออิทธิพลของการบอกต่อ
ครับ อืมครับ
อันนี้คือเป็นได้เปรียบแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนใครที่มีเม็ดเงินสูงลงโฆษณามาก
อืม
อันนั้นคือจะมีกำลังจะเป็นเจ้าตลาดแต่สมัยนี้ใครที่ใช้ออนไลน์เก่งใครที่ใช้เรื่องโซเชียลเก่งเดี๋ยวนี้ครองตลาดกว่าคนที่มีเม็ดเงินมากกว่างั้นค่ะ
ครับ สมัยก่อนผู้ประกอบการบางท่านอาจจะมองข้ามเรื่องพวก social เรื่องพวกอะไรต่างๆนานาเพราะเขาแบบอาจจะมีเว็บไซต์อย่างเดียวพอแล้วอะไรเงี้ย
ไม่เขาคือคนถ้าเอารุ่นแม่แล้วกันนะเอาความรู้รุ่นแม่ก็คือมัวแต่หาช่องทางมัวแต่ทำเงินก็เลยไม่ได้ศึกษาอะไรแต่เด็กสมัยนี้เกิดมาจากการเล่นเกม
ครับ อืม อืม ครับ
เล่นกันแต่เด็กเล่นอะไรมันก็เลยเกิดการชินการพัฒนาแต่อย่างเนี้ยรุ่นใหม่พอโตขึ้นมาก็กลายเป็นเรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายช่องทางการบอกต่อไปถึงลูกค้าอันนี้มันก็จะง่ายเพราะมันมีพื้นฐานแต่เด็กแต่สมัยรุ่นแม่ไม่มีไอ้แบบเนี้ยไม่มีเลยค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัดองค์กรให้เหลือบุคคลที่จำเป็นการที่เรามีพนักงานมากมันก็เป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทอันไหนที่เราไม่จำเป็นสมมติฝ่ายขายทำเงินให้บริษัทมากที่สุดก็เพิ่มค่าตอบแทน ให้
เพิ่มค่าตอบแทนจากเงินเดือน
เช่น จากเงินเดือนปกติจากคอมมิชชั่นปกติเป็นคอมมิชชั่นสุดยอดจะปกติอย่างเงี้ยก็มันก็จะมีแรงแบบให้เขาได้ทำ
อ๋อโอเคครับ อืมแรงผลักดันในการทำงาน
ใช่นะมันก็จะช่วยส่งเสริมทุกๆเรื่องที่แม่พูดมานี่แหละคือเคล็ดลับในการทำแบรนด์ให้ปังไม่ว่าทำกับธุรกิจอะไรหรือทำเรื่องอะไรใช้เคล็ดลับอันเนี้ยแล้วมันจะทำให้เราง่ายย่นระยะเวลาแห่งการ
อืม ครับ
ประสบความสำเร็จเร็วขึ้น
อืม ไม่ว่าจะเป็นการดูแลทั้ง ภายนอกองค์กรแล้วก็ภายในองค์กรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าไอ้การเวลาเราพูดด้วยภาษาบ้านๆของเราอย่างเงี้ยคนอาจจะเข้าใจมากแต่ถ้าเราไปพูดภาษาหนังสือ
อืม ครับ
ที่เขียนมาด้วยภาษาไทยคำอังกฤษคำอันเนี้ยแม่ว่ามันเป็นอะไรที่ยากต่อการเข้าใจฟังแล้วปฏิบัติได้จริงอะไรเงี้ยไม่ใช
อืม่
ไปอ่านหนังสือมาแล้วเอามาเล่ากันอย่างนี้มันเป็นอะไรที่เหมือนฟังเล่นนะคะแต่
เหมือนแค่ทฤษฎี
แค่ทฤษฎีแต่ถ้าลงมือทำจริงอย่างที่เราว่ามา
ครับ มันอาจจะเจอปัญหาบ้างเจอความสำเร็จบ้าง
ใช่ สร้างสินค้าให้สุดยอด
ครับ
ช่องทางการจำหน่ายสุดยอด
ครับ
ของแถมสุดปัง
อือฮึ
แล้วก็ค่าจ้างสุดคุ้มสำหรับ
สำเร็จแน่นอน
สำเร็จแน่นอน
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้มาฟังเคล็ดลับปั้นแบรนด์ยังไงให้ดังปังใช่ไหมครับแม่
ปั้นแบรนด์ให้ปัง
ปั้นแบรนด์ให้ปังผมจะกลับไปนั่งคิดดูก่อนขั้นแรกวางแผนอย่างที่แม่บอกก่อนเลยว่าต้อง
อืม
คิดว่าเรารักอะไรเขียนแผนธุรกิจ
อืม อืม
ศึกษาคู่ต่อสู้ดูช่องทาง
มีในใจมั่งหรือยังคะ
จริงๆมีในใจอยู่2อย่างนะแต่ไม่รู้ว่าจะรุ่งหรือจะร่วงอ่ะแม่
ถ้าอย่างนั้นสัปดาห์หน้าเรามาคุยถึง10ธุรกิจดาวรุ่งกับ10ธุรกิจ
ครับ
ดาวร่วงแล้วกัน ว่าน้องแจนนี่จะเข้าอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ
เอ๊ะ ผม <laughs> น่าจะร่วงนะแม่ดูแม่ทำเสียงเงี้ย
<laughs> เอ๊ะมันก็ไม่แน่หรือเปล่า แบบบางทีเช็คก่อนสักนิดนึงก่อนที่จะตัดสินใจไปหาข้อมูลอะไรเสียเวลามากมาย
ครับ ครับ
ดูก่อนว่าเทรนด์ตอนนี้เขาเป็นยังไง
ว้าวันนี้หมดเวลาแล้วแม่
ได้ได้ถ้ายังไงเรามีเวลาเยอะเรามีทุกสัปดาห์
ครับ
และคุณผู้ชมนะคะ ก็ยังสามารถรับชาของเราได้เหมือนเดิมตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เวลาของเราสองคนก็ได้หมดลงแล้วครับอย่าลืมติดตามชมนะครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยธุรกิจที่ผมจะทำเนี่ยมันจะรุ่งหรือว่ามันจะร่วงครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ